สื่อเกาหลีใต้ค่ะยกย่องสาวชาวไทยนะคะวัย 35 ปีค่ะ ที่เธอจากไปอย่างกระทันหันจากภาวะสมองตายนะคะ ขณะที่มาเที่ยวเกาหลีใต้กับเพื่อนๆค่ะ ครอบครัวก็เลยทำตามความปรารถนาครั้งสุดท้ายของเธอค่ะ คือการบริจาคอวัยวะต่อชีวิตให้ผู้ป่วยได้อีกถึง 5 รายเลยค่ะ เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2567 ค่ะ ที่สื่อเกาหลีใต้นะคะ รวมทั้ง Korea Time ค่ะ รายงานข่าวคึกโครมนะคะ แล้วก็ยกย่องให้ปุริมารุ่งทองคำกุล หญิงสาวชาวไทยวัย 35 ปีค่ะ เธอจากไปอย่างกระทันหันด้วยภาวะสมองตาย ขณะเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศเกาหลีใต้ โดยครอบครัวได้ตัดสินใจบริจาคอวัยวะของปุริมา เพื่อช่วยต่อชีวิตผู้ป่วยคนอื่นๆ แล้วก็สามารถช่วยได้ถึง 5 รายด้วยกันนะคะ ศูนย์รับบริจาคอวัยวะเกาหลีออกมาแถลงการค่ะ บอกว่านางสาวปุริมารุ่งทองคำกุล จากไปเมื่อวันที่ 5 กรกฎาคม 2567 ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยอินเจ หลังจากนั้นอวัยวะของเธอสามารถช่วยต่อชีวิตให้ผู้ป่วยคนอื่นๆได้ ตามรายงานข่าวระบุว่านางสาวปุริมามีอาชีพเป็นช่างเสริมสวยอยู่ที่กรุงเทพ ได้เดินทางมาเที่ยวเกาหลีใต้พร้อมกับเพื่อนคนหนึ่ง และปุริมาก็ได้หมดสติไปเมื่อวันที่ 27 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะ ได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน และถึงแม้ว่าเธอจะได้รับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้วก็ตาม แต่ว่าปุริมาก็ยังคงไม่รู้สึกตัว และแพทย์ก็แจ้งว่าเธอเกิดภาวะสมองตาย ทำให้ครอบครัวของปุริมาต้องรีบเดินทางมายังเกาหลีใต้ทันทีหลังจากที่ได้รับทราบข่าวร้าย และทางครอบครัวก็เลยตัดสินใจจะบริจาคอวัยวะของปุริมา เพื่อหวังว่าอวัยวะเหล่านั้นจะสามารถต่อชีวิตให้ผู้ป่วยรายอื่นๆได้ นี่คือความปรารถนาครั้งสุดท้ายของปุริมาที่ต้องการช่วยเหลือแบ่งปันให้กับผู้อื่น คนในครอบครัวของปุริมากล่าว ขณะที่ศูนย์บริจาคอวัยวะเกาหลี ยังระบุค่ะว่าปุริมารุ่งทองคำกุล ได้บริจาคอวัยวะ หัวใจ ปอด ตับ แล้วก็ไตทั้งสองข้าง โดยปุริมาเกิดที่กรุงเทพค่ะ เธอเป็นหญิงสาวที่มีความสดใสร่าเริง แล้วก็ช่วยให้จิตใจของผู้คนที่อยู่รอบๆตัวเธอนั้นสดชื่นแจ่มใสตามไปด้วย ปุริมาเป็นช่างเสริมสวยที่ร้านตัดผมแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานคร และเธอก็มุ่งมั่นที่จะเป็นช่างทำผมที่มีชื่อเสียงระดับโลก และปุริมายังชอบขี่รถจักรยานไปท่องเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แล้วก็ใช้เวลากับแมวและครอบครัวของเธอค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ทางทีมข่าวของเราก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณปุริมารุ่งทองคำกุลค่ะ ที่ได้สูญเสียสมาชิกในครอบครัวไปนะคะ